สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกๆคนนะคะ Happy New Year สองห้าหกห้า นะคะ Happy New Year ทุกคนเลยนะคะ ในที่สุดพวกเราก็กลับเข้าสู่สภาวะปกตินะคะ หลังจากที่ออมได้อัพคลิปนะคะ ภาพรวมนะคะ ปี สองห้าหกห้า ไปเรียบร้อยครบทั้ง สิบสอง ราศีนะ เป็นกล้องหน้าที่ต่อสู้กับเสียงอันเบามากๆเลย เพราะกล้องกล้องหน้าออมเนี่ยมันใช้ไมค์ไม่ได้ อันนี้เราก็กลับมาใช้แอปนะคะ เป็นแอปที่แบบออมใช้เป็นกล้องหลังนะ ก็เลยใช้ไมค์ได้กลับเข้าสู่สภาพเดิมนะคะ แม่ไปตะเบงอยู่หลายวันทีเดียว เห <laughs> นื่อยมากเลย อันนี้ค่ะนี่ก็ได้กลับมาฟังเสียงชัดเจนกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมีโปรโมชั่นนิดนึงนะคะอยากจะโปรโมทช่วยเขาโปรโมทนะ พอดีว่าลูกดวงออมเขาส่งเครื่องประดับเป็นเครื่องรางของปากีสถานมาให้ออมนะคะ เป็นน้องเต่าน่ารักมากเลย ของปากีสถานแท้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไปหิ้วมาด้วยตัวเองเลยนะจ๊ะนี่เป็นเครื่องรางนะคะ ซึ่งรูปเต่าเนี่ยก็เป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะการมีอายุยืนอะไรแบบนี้นะคะนี่นะคะ แล้วก็แบรนด์ที่เขาทำอยู่ก็คือแบรนด์ Orachat Accessory นะคะแบรนด์ Orachat Accessory นะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวออมจะลงรายละเอียดไว้ให้สามารถแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็เอาไปถามได้จาก description นะคะ ใต้คลิปนะนะ Orachat Accessory ช่วยเขาโฆษณาสักหน่อยเพราะเขาส่งมาให้ออมใส่ไงนะคะเนี่ยนะคะเป็นน้องเต่าแต่จริงๆแล้วมันมีหลายสีแล้วก็หลายเอ่อหลายหลายรูปทรงนะคะ หลายแบบมากๆเลยนะคะ แคปไปไปสอบถามกันได้เนาะเอาล่ะนะคะ ทีนี้ออมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในส่วนของยันด้วย <laughs> ยันหนุนดวงยังมีให้สั่งนะจ๊ะนะคะ ก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคามีโปรโมชั่นอยู่ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ อุดในส่วนที่ไม่ดีหนุนในส่วนที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็เป็นยันเขียนมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผูกกับวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ มีผืนเดียวหนึ่งเดียวในโลกของเราเท่านั้นเลยนะคะ ก็แอดไลน์สอบถามกันเข้ามาได้นะจ๊ะ เอาล่ะคลิปนี้เป็น random คลิปนะคะ จะไม่ได้มีให้เลือกแต่อย่างใดนะคะ โดยคลิปนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาดูนะคะว่าเอ่ออัปเดตนะคะพลังงานความรักนะคะ ระหว่างเพื่อนๆกับเขาสักหน่อยนะคะ ว่าตอนเนี้ยเอ๊ะเขาเป็นยังไงแล้วนะคะ แล้วเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเรา เรามาเช็คกันสักนิดหนึ่งนะคะ ขออนุญาตอัปเดตพลังงานค่ะ Twin Flame Soulmate ของเพื่อนๆหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะคะ อัปเดตพลังงานของเขาหน่อยค่ะ อัปเดตพลังงานของเขาหน่อยค่ะ ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง King of Wands นะคะ The Emperor The Emperor นะคะ uh, The Hermit Six of Wands นะคะ The Justice นะคะ ใต้สำรับเป็น Two of Swords มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะมีไพ่ชาวกันแล้วก็ชาวตุลนะคะ ตัวเขาเองอยู่ในสถานการณ์ของการลังเลตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะเอ่อเกี่ยวกับอะไรเอามองว่าน่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะตัวเขาเองกำลังไป on focus กำลังไปบ้างานนะคะหรือว่าสนอกสนใจเกี่ยวกับเรื่อง นอกเหนือจากการงานแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่นะคะเป็นการทะเยอทะยานในชีวิตที่อยากได้ความมั่นคงมั่งคั่งนะคะหรือว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่อง บุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมอ่านะคะเป็นการปรับปรุงหลายๆด้านของเขาก็ได้นะคะเพื่ออะไรล่ะจะได้ทะเยอทะยานไงนะก็เลยดูแล้วเขาอาจจะค่อนข้างที่จะอยากเก็บตัวสักหน่อยเนาะเป็น The Hermit นะคะไป on focus เรื่องความทะเยอทะยานเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานจริงๆความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อาจจะช่วงนี้ดูรักสันโดษนะคะดูเป็นชาว introvert กันสักนิดนึงสำหรับเขาคนนี้ของเพื่อนๆนะนะเพราะว่ากำลังไปมุ่งมั่นเลยทีเดียวนะคะเนี่ยมุ่งมั่นนะตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตให้ได้เลยนะทุกอย่างมีขั้นมีตอนอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพื่อนๆของเอ่อเขาของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะอยู่ในลักษณะของแบบว่า เอ่อเขาอยากจะทำอะไรบางอย่างให้มันได้รับความยุติธรรมก็ได้นะนะคะบางคนอาจจะกำลังเอาไปเอาชนะเกี่ยวกับเรื่องคดีความนะคะบางคนกำลังไปเอาชนะเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆนะคะหรือว่ากำลังต้องการไปมุ่งเน้นเอาชนะนะคะในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคนมีสีต่างๆนะคะหรือว่าสถานที่ราชการต่างๆหรือว่าพวกแบงก์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอยู่ในระหว่างที่เขาเนี่ยเอ๊ะไปดีลอะไรบางอย่างนะคะเกี่ยวกับเรื่องสำคัญสำคัญเนาะนะคะเอามองเห็นนะคะเออก็เลยอยู่ในช่วงของการที่เอออาจจะบางคนเนี่ยไม่ค่อยได้ติดต่อกันอ่ะพูดคุยกันน้อยลงบางทีก็มีการบล็อกกันไปปิดกั้นกันไปเพราะว่าเขาต้องการความวิเวกต้องการความสงบก็ได้นะคะนะถ้าไม่ใช่ว่าคุยกันน้อยลงก็ อาจจะไม่ได้เปิดใจให้กันมากขึ้นเออมากนักในช่วงเวลานี้นะคะหรือว่าเขาเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการเอ๊ะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะกับสถานการณ์ก็เลยต้องการสมาธิหรือเปล่าเนาะเออนะคะในการที่จะไป โฟกัสนะคะสิ่งที่รู้สึกว่าจะเป็นสิ่งสำคัญหรือว่าเรื่องราวที่แบบ ดูแล้วจะจะเป็นสิ่งจำเป็นบางอย่างนะคะ เอ่อแล้วเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆ The Magician Hangman Three of Cups Judgment The Chariot ใต้สำรับเป็น Two of Swords มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธชาวมีนนะคะชาวพิจิกนะคะแล้วก็ชาววันจันทร์หรือกรกฎนะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับตัวเพื่อนๆถ้าไม่บล็อกกันนะคะถ้าไม่ใช่ว่าไม่ได้เปิดใจหรือปิดกั้นความรู้สึกซึ่งกันและกันเนี่ยเขาก็ยังอยู่ในภาวะอารมณ์ของการสองจิตสองใจไม่รู้จะเอายังไงดีไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะแต่ตัวเขาเองก็น่าจะมองว่า เออเขาเองก็น่าจะรู้สึกว่าเออเขายังยังต้องการมีเพื่อนๆในชีวิตนะคะหรือว่าเขากำลังคิด หาทางที่จะได้กลับมานะคะอยากจะหาทางในการที่จะได้กลับมาคืนดีก็ได้นะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการบล็อกกันนะถ้าอย่างเงี้ยนะในเคสที่บล็อกกันเคสที่ปิดกั้นความรู้สึกกันไปเนี่ยออมมองว่าเขาเป็น The Magician เนาะแบบเป็นนักคิดนักวางแผนเป็นคนเสน่ห์แรงเป็นคนเก่งหาตัวจับยากหรือเปล่าแล้วเขาก็อาจจะกำลังคิดหาวิธีค่ะเนี่ยคิดโอ้ยสารตะนะคะเป็น The Hangman ด้วยนะคะแบบใช้ความอดทนกับสถานการณ์พยายามใช้เซนส์นะเพื่อที่จะได้แบบ เฮ้ยแตกหรือว่าต่อยอดความคิดของเขาออกมาให้ได้ว่าเออเขาควรจะทำยังไงให้แบบได้รับการปลดปล่อยนะคะได้รับการปลุกฟื้นน่าจะอยากกลับมาคืนดีนะเนี่ยนะอยากกลับมาคืนดีค่ะอยากจะแบบ ลุยไปกันต่อนะแต่ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าบางทีโดนบล็อกโดนปิดกั้นกันไปนะคะแต่ในเคสที่ไม่ได้บล็อกไม่ได้ปิดกั้นนะคะในเคสที่ยังอยู่ในชีวิตซึ่งกันและกันเนี่ยออมมองว่าแม้เขาจะดูพลังงานไป on focus เรื่องงานเรื่องเรียนนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็ยังคงแบบ sense ถึงได้เนาะของการที่เออเดี๋ยวเขาก็จะได้กลับมาหาเพื่อนๆแหละนะคะถ้าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยนะไปไปดูไปเออเขาเรียกไปมุ่งมั่นนะเนาะเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเรื่องการเรียนก็ได้เนี่ยนะแต่ว่าอีกไม่นานค่ะก็จะได้กลับมาละนะเดี๋ยวเขาก็จะหลุดเดี๋ยวเขาก็จะเสร็จสิ้นตรงนั้นนะคะนะแล้วถ้าเกิดเขาเสร็จสิ้นตรงนั้นแล้วก็คงจะอาจจะมีการเดินทางมาหาเลยก็ได้นะคะเนี่ยมีเกณฑ์การเดินเดินทางมานะคะจากที่แบบไม่รู้จะทำยังไงดีก็เพราะว่า ยังคิดหนักอยู่นะคะยังยังยัง อาจจะยังไปแก้ปัญหาของเขาไม่แตกนะเนี่ยไอ้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวสำคัญของเขา นะคะตรงเนี้ยนะแต่ออมมองว่าออมว่าตัวตัวเขาก็น่าจะรู้สึกได้ถึงการที่อ่ะเดี๋ยวเขาไปจัดการตรงนั้นเสร็จสิ้นก็คงจะได้กลับมาได้เดินทางมานะคะหรือว่า ยังต้องการที่จะไปต่อกับเพื่อนๆนั่นแหละนะคะ เอ่อแล้วเขา ขอดูหน่อยแล้วกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในสามเดือนจะเป็นอย่างไรค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนๆกับเขาในสามเดือน The World The Sun Three of Wands Six of Cups The Star นะคะใต้สำรับเป็น Nine of Swords เอ่อมีไพ่ชาวกุมนะคะชาวพฤหัส ไม่ใช่สิวันเสาร์หรือมังกรนะคะแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะหรือชาวสิงห์ก็ได้นะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในสามเดือนเหรออาจจะมีอาการตึงๆกันไปบ้างเนาะเก้าดาบนะคะมีความเครียดมีความตึงๆกันไปบ้างอยู่เพราะอะไร แนวโน้มในสามเดือนเนี่ยออมมองเห็นว่า เอ่อเพื่อนๆกับเขาเนี่ยนะคะความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะ เหมือนมีการเปิดตัวเลือกกันไปแล้วไหมอะนะคะกรณีความสัมพันธ์ที่มีการเปิดตัวเลือกกันไปแล้วนะคะเหมือนแบบมี choice มี option แล้วเนี่ย ออมมีความรู้สึกว่าจะรู้ใจอะนะคะว่าเฮ้ยมันยังรอคอยกันและกันนะยังอยากกลับมาอยู่เลยนะคะเนี่ยมีมีพลังงานของการคิดถึงกันอยากกลับมานะคะเพราะฉะนั้นกรณีความสัมพันธ์ที่แบบจบสิ้นกันไปแล้วเปิด option เปิดตัวเลือกกันไปแล้วนะคะหันหลังให้กันไปแล้ว มันจะในสามเดือนข้างหน้าจะเริ่มรู้ใจตัวเองว่ามันยังมีการรอคอยกันมีความคิดถึงกันอยู่ค่ะแล้วมันผูกพันกันลึกซึ้งจริงๆนะคะก็เลยจะรู้สึกเครียดเครียดว่าเออ ยังไงล่ะเนี่ยนะคะแล้วมันจะสมหวังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นพลังงานของการที่น่าจะอยากกลับมาหากันและกันนะ นะคะแต่มันอาจจะห่างกันไปแล้วมันไกลกันไปแล้วมันเทกันไปแล้วนะคะก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออยังเครียดยังหลอนยังอะไรบางอย่างอยู่นะ สำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เลิกกันนะไม่ได้เลิกกันไม่ได้จบสิ้นกันเนี่ยนะคะยังป้วนเปี้ยนวนเวียนเนี่ยออมมองว่า มันน่าจะมีการเขาเรียกว่า อาจจะไปรู้มานะคะ The Sun นะคะไปรู้มาว่าเฮ้ย แบบมันมีการที่เป็นตัวเลือกทางเลือกซึ่งกันและกันหรออ่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีเสน่ห์มี option นะคะแล้วก็ไปรู้มานะ The Sun คือการกระจ่างอ่ะเอ้ยไปรู้มาเนี่ย The Judgment ก็ขึ้นนะอาจจะเป็นการไปรู้ไปกระจ่างใจว่าเออสุดท้ายแล้วมันก็คงจะเป็นตัวเลือกทางเลือกเนาะแล้วก็มีคนเก่าๆเข้ามาเกี่ยวข้องก็เออเกี่ยวพันเกี่ยวข้องด้วยอ่ะ นะคะแล้วก็เฮ้ยถ้าเกิดบางเคสเนี่ยนะคะพอรู้ปุ๊บนะอาจจะหันหลังให้เลยก็ได้นะหันหลังให้เลยแล้วก็รู้สึกได้ว่าเอออยากจะเท อยากจะอยากจะจบอยากจะเทนะถ้าเกิดว่ามีการแบบ รู้สึกว่าเออมันมันไม่โอเคอะนะคะเพราะว่าดูแล้วอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับตัวเลือกทางตัวเลือกทางเลือกหรือว่าคนเก่าๆนะคะก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นในสามเดือนเนี่ย ถ้าเป็นในในลักษณะ บางคนเนี่ยจะยังอยากกลับมาหากันเพราะมันมีความหวังอยู่ใช่ไหมอ่ารู้ใจกันว่าเราคิดถึงกันนู่นนั่นนี่แต่บางเคสเนี่ยเพิ่งจะไปรู้ว่าเอ้ามีคนเก่าวนเวียนเหรอเอ้าไปรู้มาว่าเป็นตัวเลือกทางเลือกเหรอแล้วแบบเฮ้ยอยากเทอ่ะเฮ้ยแล้วมันควรทำไงหรือควรเทหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวออมจะดูหน่อยว่า เอ่อเอาอันไหนดีเอาอันนี้แล้วกันขอดูหน่อยแล้วกันนะคะว่าไพ่อยากจะสรุปสถานการณ์นี้ว่ายังไงบ้างนะ ขอดูหน่อยค่ะว่าไพ่ต้องการสรุปสถานการณ์นี้ยังไงบ้างคะ สถานการณ์นี้ไพ่จะสรุปว่าอย่างไรขอดูหน่อย Three of Wands The Wheel of Fortune The Star Seven of Cups Queen of Wands นะคะ ใต้สำรับเป็น Knight of Cups นะคะ มีไพ่ชาวกุมนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวพฤหัสธนูมีน ไพ่สรุปว่ายังไง ไพ่สรุปว่า อืม ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีการรอคอยคนเก่า something นะออมีความรู้สึกมันมีการรอคอยการกลับมานะคะของคนเก่านะคะ หรือว่าคนเก่าที่ยังวนเวียนป้วนเปี้ยนในความสัมพันธ์เนี่ยที่มันยังมีแอบแอบมีความหวังนะคะ หรือว่ายังแอบคิดถึงกัน ยังแอบรอคอยที่จะได้สมหวังนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวของการวนกลับ คือเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะกลับไปกลับมากลับมากลับไป หรือว่าเป็นการรอคอยคนเก่านะคะ หรือว่าความหวังที่จะได้มาสมหวังนั้นน่ะ มันเป็นเพียงแค่ความฝัน หรือมันเป็นเพียงแค่แบบเป็นหนึ่งใน choice เป็นหนึ่งในตัวเลือกเท่านั้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อบางทีในเคสที่ยังวนเวียนป้วนเปี้ยนกับคนเก่าเอ่อออมมองว่าถ้ามันเป็นเพียง choice เป็นเพียงตัวเลือกอะน่าจะอยากให้เพื่อนๆกองนี้ได้ได้มองเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ว่าเฮ้ยเราสวยเราเก่ง เราหล่อเราเท่เรามีความสามารถขนาดไหนนะคะ บางทีเราอาจจะ move on ไปก็ได้นะคะ ออมมองว่านะเนี่ย เพราะว่ามันปิดด้วย Queen of Wands กับกับ Knight of Cups อะนะถ้ามันเป็นเพียงแค่หนึ่งในตัวเลือกเนี่ยเฮ้ยเรามีดีขนาดนี้แล้วเรามีคุณค่าขนาดเนี้ยเฮ้ยเรา move on เถอะเราอาจจะไปเจอสิ่งที่มันดีกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่สำหรับเคสที่แบบคิดมากจริงๆนะคะ แบบเออยังต้องการสมหวังกับพลังงานนี้นะคะ เรายังรอคอยเนี่ยออมมองว่าก็ต้องทำตัวเองให้มีเสน่ห์นะออมมองว่านะคะ เพราะว่ามันจะทำให้มีแรงดึงดูดต่อกันเนาะนะคะ อาจจะเป็นความฝันที่อาจจะเป็นความฝันว่าจะได้มาสมหวัง เพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าแล้วเออเราจะปรับปรุงบุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมแล้วมีการเข้าหาที่ดีๆ ได้ยังไงเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยเฮ้ยมันยังวนเวียนกลับมาได้หรือว่าได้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 ความหวังได้ได้รับการสมหวังอะนะคะ เพราะว่ามันอ่านได้สองแบบอะนะว่าในเคสหนึ่งเนี่ยคือไพ่บอกว่าถ้าเป็นหนึ่งในตัวเลือกอะ move on ไปเหอะเรามีดีเรามีคุณค่านะ แต่ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูจะคิดมากนะคะ ในเรื่องราวของการต้องการกลับมา ต้องการให้กลับมา ต้องการที่จะเอ่อสมหวังจริงๆเนี่ยนะ เพราะว่ามันยังมีแรงดึงดูดต่อกัน ถ้าในเคสนั้นก็ต้องลองดูว่าเราจะไปปรับปรุงตัวเองได้ยังไงนะคะเนี่ยปรับปรุงตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าหาการพูดจาบุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆเออเราจะทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยอืมนะคะ นี่คือบทสรุปนะคะของไพ่ที่ให้กับเพื่อนๆนะคะ น่าจะมีเรื่องราวคนเก่า something จริงๆ กลิ่นคนเก่าแรงๆเลยนะคะ เดี๋ยวออมจะเปิดไพ่จักรวาลให้ใบหนึ่งซิว่ามันเป็นยังไงบ้างเผื่อจะกระจ่างชัดมากขึ้นนะคะ Dignity นะคะ Take pride นะคะ Take pride in yourself and all that you have become. Feel honored by your choices, achievements and action นะคะ จักรวาลอยากจะบอกให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะ จงภูมิใจในตัวเองอะนะคะ แล้วก็ให้ภูมิใจในทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่เพื่อนๆเกิดมาที่เพื่อนๆเป็นเนี่ยนะ จงรู้สึกเป็นเกียรตินะคะ เกี่ยวกับทางที่เพื่อนๆเลือกอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตามที่เพื่อนเลือกแล้วนะ การกระทำนะคะ ความสำเร็จหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเพื่อนๆเลือกแล้วจงภูมิใจจงมั่นใจอ่ะแสดงว่า แสดงว่าอะไรนะคะ แสดงว่าเพื่อนๆกองนี้รู้สึกบางคนรู้สึกว่าเราด้อยค่าลงหรือเปล่านะคะ ถ้าเพื่อนๆกองนี้รู้สึกด้อยค่าลงอย่างที่ออมบอกเลยค่ะ ว่าอย่าปล่อยให้ใครก็ตามมาทำให้เรารู้สึกไร้ค่า เพราะเพื่อนๆนั้นมีคุณค่ามากนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามทำให้เพื่อนๆรู้สึกด้อยค่าไร้ค่า move on ไปนะออมมองว่านะคะแล้วก็จงภูมิใจในสิ่งที่เราเลือกนะถ้าเราถ้าเราเลือกที่จะมีคุณค่าด้วยตัวเองนะคะ เลือกที่จะ move on แล้วไปมีความสุขกับการที่เรามีคุณค่าเราเก่งเราสวยเราหล่ออะไรเงี้ยก็ภูมิใจนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะเข้าหาอ่ากรณีถ้าเพื่อนๆยังเลือกที่จะรอคอยที่จะได้สมหวังกันกับคนเก่าๆคนนี้ก็จงภูมิใจนะว่าเอาล่ะนะคะ เราจะทำให้ดีที่สุดอ่าเราจะทำให้ดีที่สุด เราจะไปพัฒนาตัวเอง เราจะไปปรับปรุงตัวเองอะไรต่างๆ นานานะคะ เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งพลังงานจักรวาลออกมา ก็ยังค่อนข้างที่จะบอกเป็นสองทางนะออมมองว่านะคะ เพราะฉะนั้นจงภูมิใจในทางที่เพื่อนๆเลือกค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆเลือกที่จะ move on เพราะเรารู้สึกเราเราเราด้อยค่าเราเป็นแค่ตัวเลือกเฮ้ย move on ไป ก็จงภูมิใจนะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งรู้สึกว่าเราไร้ค่านะคะอ่าแต่ถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะผูกมิตรเพื่อที่จะได้สมหวัง ก็ต้องภูมิใจเช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเพื่อนๆกองนี้จะตัดสินใจยังไงนะ คลิปนี้เนี่ยจงภูมิใจในตัวเองค่ะ ว่าเราเลือกแล้ว ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกอะไรก็ตามนะคะ เอาล่ะ ออมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนกองนี้จริงๆนะคะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้เนี่ยจะพอเป็นแนวทางนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยพลังงานสลับกันได้ด้วยเนาะแล้วมันก็ไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะว่าเป็นพลังงานรวมเนาะเป็น random อีกต่างหากนะคะ เอาละวันนี้ Aom Magic Tarot จะลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะ ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย